แก๋งยอดมันแก๋วใส่ป๋าเน่อเจ้า ป๋านี่อุ๊ยซื้อลูกกาดมาตะวาแล้วเน่อ วันนี้ลูกเจ๊ามาก็เลยขอลูกบ่าวมาเยียะหื้อ ป๋านี่มันเป๋นป๋าหลิม ป๋าซ่อนเน่อเจ้า มันจะมีเมือกตวย เมือกมันนักขนาด จะเอาเกลือเข้าคลุกกับป๋าตวยเน่อ หื้อมันหายเมือกหายมื่นนะ ระหว่างลูกบ่าวเยียะป๋า อุ๊ยก็นึ่งข้าวละไว้นี่ ไปใส่หลวมมันก่อน ข้าวยังบ่สุกเตื้อ อุ๊ยก็เลยใส่ยอดมันแก๋วรอเหียก่อน ลูกบ่าวเยียะป๋าแล้วละบ่ กำเดียวจะมากกก่อนเน่อเจ้า เฮาจะกกมันเป๋นก้อมเป๋นก้อมนะเน่อ รอบนี้อุ๊ยได้ป๋าตั๋วน้อยมา เฮาจะใส่หลายตั๋วเน่อเน่อ ลูกบ่าวกกนี่มันเข้าท่าดี แฮงมันนัก อู้เถิงยอดมันแก๋ว ใผเกยกิ๋นพ่องเจ้า มันแก๋วนี่มันจะเป๋นหัวอยู่ในดินเน่อ อันตี้เฮามากิ๋นนี่นะ มันจะเป๋นเครือมาเน่อ เครือมันจะขึ้นเลยไปเรื่อยๆ นะ เปิ้นก็จะเอาป๋ายอดมันนี่เน่อมาขายนะ ต๋อนนี้ลูกบ่าวอุ๊ยก็มาต๋ำพริกแก๋งหื้อแล้วเน่อ พริกแก๋งยอดมันแก๋วใส่ป๋าของอุ๊ย จะต๋ำพริกใส่ขมิ้นจะไคร้ตวย ใส่กะปิ ฮาหอม ต๋ำหื้อมันละเอียดละเอียดเน่อ เดี๋ยวอุ๊ยจะเอาพริกตี้ต๋ำมาใส่หม้อแก๋งก่อนเน่อ แล้วเดี๋ยวจะเอาหม้อแก๋งไปตั้งไฟกะล่าง ต๋อนนี้ก็เตรียมเครื่องเตรียมครัวแล้วละเน่อ เดี๋ยวอุ๊ยผ่อไหข้าวก่อนลอว่ามันสุกหรือยัง กำๆ มันผ่อก่อนเน่อ เออ มันก็ได้ละ เดี๋ยวอุ๊ยจะปนไหข้าวเอาไปโกนก่อนเน่อเจ้า เนี่ยเน่อทุกคน อุ๊ยจะนึ่งข้าวกับเต๋าโลทุกเจ๊าเลย ถ้านึ่งกับเต๋าแก๊ส บางเตื้อมันสุกเวยล้ำไป แต่มันสุกเป๋นตี้เป๋นตี้ มันบ่เสมอกั๋น อุ๊ยมีเคล็ดลับนึ่งข้าวตวยนะ อุ๊ยจะเอาจ๊อนเข้าใส่ในก้นไหข้าวตวยเน่อเจ้า แล้วก็เอามาโกนหื้อมันสุกเสมอกั๋น โกนข้าวแล้วบ่ เดี๋ยวอุ๊ยจะเอาหม้อแก๋งมาตั้งแล้วเน่อ หม้อแก๋งตี้อุ๊ยตั้งเอาพริกเข้าใส่ตวยแล้วเน่อ แล้วอุ๊ยเอาบะขามเข้าใส่ตวยนะ ใผตันหันพ่อง ถ้าหม้อแก๋งมันเดือดแล้วบ่ ก็จะเอาผักยอดมันแก๋วเข้าใส่ตวยเลย อุ๊ยตักฟองมันออกเหียหน่อยเน่อ แล้วก็ตักบะขามออกตวยเลย บะขามนี่นะ ต้องเอาไปต้มก่อน ต้มหื้อมันสุก สุกแล้วบ่ เฮาก็ตักออกมาซ้ำๆๆ เอาก้าน้ำมันเน่อ ใส่เข้าไปในหม้ออย่างเก่า น้ำมาเดือดแหมรอบ อุ๊ยใส่ป๋าแล้วนะตะกี้ ใส่ป๋าหื้อมันเดือดก่อนเน่อ แล้วก็ใส่ส้มลงไปนะ เดี๋ยวรอหม้อแก๋งเดือดแหมรอบก็จะได้กิ๋นแล้วเจ้า ระหว่างรอหม้อแก๋งเดือด อุ๊ยจะเตียวไปเก็บผักเหียก่อน อุ๊ยปลูกไว้ต๋ามบ้านเนี่ยเน่อ อันนั้นก็คือผักโหระพาเจ้า เอามาใส่ในหม้อแก๋งตวยหื้อมันหอมเหียหน่อยเจ้า เป๋นใดพ่อง ผักตี้อุ๊ยปลูกมันงามก่อทุกคน ต๋ามบ้านอุ๊ยนี่นะ อุ๊ยก็จะปลูกผักสวนครัวแวดบ้านเลย ใค่ได้ใค่กิ๋นอะหยัง เฮาก็ต้องไปเด็ดเอาคนเดียวเน่อเจ้า เอี้ยเนาะ บ้านมันไก๋กาด ก็จ๋ำเป๋นแล้วเนาะ <laughs> อุ๊ยปิ๊กมา หม้อแก๋งเดือดพอดี อุ๊ยก็จะมาจิ้มหื้อผ่อก่อนเน่อ โอ้ย ทุกคน ผ่อหั้นลอ น่ากิ๋นขนาด อุ๊ยจิ้มแล้ว เหมาะขนาดเลยเจ้าทุกคน ใส่ใบโหระพาตะกี้ แล้วอุ๊ยจะปนหม้อแก๋งแล้วเน่อเจ้า มาเจ้าทุกคน มากิ๋นข้าวตวยอุ๊ย แก๋งยอดมันแก๋วใส่ป๋าของอุ๊ย เหมาะขนาดเลย รอผ่อเน่อ รอบหน้าอุ๊ยจะเยียะ